นางสุพันธา หญิงงามที่ทำให้พระภิกษุหลงผิด และนำไปสู่การล่วงละเมิดศีล ในยุคพุทธกาล ณ พระนครสาวัตถี มีหญิงงามนางหนึ่งชื่อว่านางสุพันธา เธอเป็นหญิงสาวชาวกรุงที่งดงามมาก รูปร่างดี พูดจาไพเราะ และมีความเย้ายวนในกิริยา แต่เธอไม่มีความศรัทธาในพระศาสนาเลย นางมักคบหากับเหล่าเดรัจฉีซึ่งต่อต้านพระพุทธเจ้า และในวันหนึ่ง พวกเดรัจฉีได้วางแผนร่วมกับนางว่า เจ้าจงไปหลอกพระภิกษุในสำนักพระพุทธเจ้าให้เสียพรหมจรรย์เสียเถิด แล้วเราจะใส่ร้ายพระพุทธองค์ว่าให้พระในสำนักทำผิด การวางแผนล่อลวง นางสุพันธาจึงแต่งกายงดงามเดินเข้าออกบริเวณวัดเชตวัน พูดคุยหว่านล้อมกับพระภิกษุหนุ่มหลายรูป พูดจานุ่มนวล อ่อนหวาน ทำทีเป็นมาถามธรรมะ แต่จิตใจแอบแฝง วันหนึ่ง นางแอบเข้าพักอยู่ใกล้กุฏิพระรูปหนึ่ง ที่มีอุปนิสัยอ่อนโยน ตอนกลางคืนก็ทำทีว่าหลงทางขออยู่ใกล้ๆ แล้วเริ่มยั่วยวนพระรูปนั้นด้วยกิริยาวาจาและความงามของตนเอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พระรูปนั้นไม่อาจต้านทานความยั่วยวนได้ จึงล่วงละเมิดพรหมจรรย์กับนาง และเมื่อเรื่องแดงขึ้น พระพุทธเจ้าทรงทราบและตรัสว่า ภิกษุรูปนั้นพ้นจากความเป็นภิกษุแล้ว ด้วยอาบัติปาราชิก แปลว่าพระรูปนั้นต้องสึกทันที ไม่สามารถบวชใหม่ได้ตลอดชีวิต กรรมของนางสุพันธา ไม่นานนัก เมื่อผู้คนรู้ว่านางตั้งใจล่อลวงพระและทำลายพระศาสนา ก็เกิดกระแสต้านอย่างรุนแรง นางถูกผู้คนรุมประณาม ถูกขับออกจากเมือง และมีชีวิตที่ตกต่ำมาก อรรถกถากล่าวว่า นางเวียนว่ายตายเกิดในอบายภพยาวนาน เกิดเป็นเปรต ถูกไฟเผา ปากส่งกลิ่นเหม็น พูดเท็จแล้วลิ้นเน่า จนกระทั่งชาติหนึ่ง ได้ฟังธรรมและเริ่มสำนึกผิด ข้อคิดและคำสอนจากเรื่องนี้ 1. ศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารา ไม่ได้ทำให้ชีวิตรักแย่แค่ในปัจจุบัน แต่ผูกกรรมไว้ยาวนาน ยิ่งเมื่อไปล่วงละเมิดพระภิกษุผู้ถือพรหมจรรย์ ผลกรรมก็ยิ่งหนักยิ่งนัก 2. การบ่อนทำลายพระศาสนา ไม่ว่าจะด้วยวาจา การกระทำ หรือแผนการใดๆ ล้วนมีผลกระทบกว้างไกล และผลกรรมจะย้อนกลับอย่างรุนแรงในอนาคต 3. ผู้หญิงที่ใช้ความงามในทางผิด ทำลายตนเอง ทำลายผู้อื่น แม้ชีวิตจะรุ่งเรืองช่วงหนึ่ง แต่จะตกต่ำอย่างรุนแรงเมื่อกรรมส่งผล